เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลา 18 นาฬิกา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ในวันนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นมา มีเหตุการณ์ที่สำคัญดังนี้ พื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่ และจรวด BM-21 ฝ่ายเราใช้โดรนทำการปฏิบัติต่อที่หมายตามแผนจำนวน 3 จุด ที่หมายถูกทำลาย 80% พื้นที่พระวิหารห้วยตามาเลีย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่ ทั้งคอ ปืนใหญ่ และจรวด BM-21 และพื้นที่ประตูเหล็กมีการปะทะด้วยปืนเล็กอย่างหนาแน่นต่อเนื่อง ปืนใหญ่ฝ่ายเราดำเนินการยิงสนับสนุนในพื้นที่ พื้นที่ภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่ และจรวด BM-21 อย่างหนาแน่นตลอดทั้งวัน ฝ่ายเราทำการตึงตลอดแนวการวางกำลัง และตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่ช่องจอม ช่องละยี กดต่าง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนเล็กและคอ ในพื้นที่เป็นห้วงๆ และมีการเพิ่มเติมกำลังประมาณ 300 นาย จากนอกพื้นที่ ฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุน คอ ยิงต่อที่หมายพื้นที่โอเสเม็ด พื้นที่ปราสาทตาควาย เนิน 350 อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ และจรวด BM-21 และยังปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับ ทั้งแบบทิ้งระเบิดและ FPV ฝ่ายเราปฏิบัติการเข้าตียึดครองภูมิประเทศสำคัญ พื้นที่ปราสาทตาเมือน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุน ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง คอ ปืนใหญ่ จรวด BM-21 และปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับ บินตรวจการในพื้นที่ ฝ่ายเราทำการตึงตลอดพื้นที่การวางกำลัง และตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่สายตะกู อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธปืนเล็ก และคอในพื้นที่เป็นห้วงๆ ฝ่ายเราทำการตึงกำลังฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ตลอดแนวการวางกำลัง เรื่องสำคัญอื่นๆ เรื่องแรก ปรากฏข่าวสารมีการเตรียมส่งออกน้ำมันในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก มากผิดปกติ เมื่อเทียบกับห้วงเวลาที่ผ่านมา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 จึงแจ้งให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ และขออภัยในความไม่สะดวก พร้อมกันนี้จึงขอให้พี่น้องประชาชน ช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติ สามารถแจ้งได้ในช่องทางสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หมายเลข 1374 เรื่องที่ 2 ตามที่ปรากฏภาพคล้ายอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถังสมัยใหม่ ในห้วงที่มีการปฏิบัติการทางทหาร เพื่อควบคุมพื้นที่ช่องอานม้า ตามสื่อสังคมออนไลน์ ปัจจุบันการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ สำหรับยุทโธปกรณ์ดังกล่าว ได้ถูกเก็บไว้ และรอการส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการ ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป